ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะครับทั้ง ตัวนักเรียนเองและโค้ชตลอดจนถึงครู นะครับที่ได้หล่อหลอมเยาวชน ได้สร้างชื่อเสียงทำให้สังคมไทยได้ ให้ความสนใจก็แฟนบอลก็ล้นสนามอย่างที่เราเห็น ผมในฐานะที่เป็นรองรัฐมนตรีและกำกับดูแลกระทรวง ศึกษาธิการและกระทรวงการ ท่องเที่ยวและกีฬานะครับเราก็เฝ้าติดตามเด็กรุ่นนี้อยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กอยู่ในพื้นที่นะครับอำเภอวังน้ำเปรี้ยว นะครับของ8 ริ้วซึ่งท่านเป็นพื้นที่ของท่านอรรถกรท่านอรรถกรได้มารายงานผมตลอดเวลาว่าโรงเรียนเราตรงนี้เนี่ยมีความเข้มแข็งมาก นะครับแล้วก็เป็นการให้โอกาสเด็กนักเรียน ในขณะสังคมเยาวชนเรามีหลากหลายนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับเมื่อเราได้รับการ หล่อหลอมอย่างดีก็อย่างเห็นได้ว่าเด็กมีความใส่ใจในเรื่องเหล่านี้นะครับผมในฐานะที่เป็นรองรัฐมนตรีและกำกับตรงนี้นะครับก็เป็นประธานมูลนิธิธนพรหมเผ่าโดยก็เมื่อวานก็ได้มอบปัจจัยตามจำนวนที่พี่น้องสื่อมวลชนนำเสนอและหลังจากนี้ก็จะกำชับซึ่งท่านอาจารย์แหม่มนะครับก็รับนโยบายไปอยู่แล้วท่าน อรรถกรเองก็เช่นเดียวกันเป็นบ้านเขาเป็นพื้นที่เขาก็ส่งเสริมต่อไป นั่นเป็นต้นแบบและแบบอย่างที่ดีของเยาวชนและของโรงเรียนนะครับใน สังกัดของสพท.ที่จะต้องให้ความสำคัญและส่งเสริมต่อไปนะครับ